อยู่กับธรรมชาติอะเหมือนเราอยู่ในธรรมชาติ อึ้งอึ้ง หนูอึ้ง เหมือนแบบเราอยู่ในโลกนิยายอะ เหมือนแบบอยู่ในโลกนิยาย ตอนนี้แบบ เหมือนออกจากโลกมนุษย์ไปแล้ว เอ้า รู้ได้เหรอ อ๋อนี่ไง
สวยมากทุกคนบอกได้เลยว่า
สวยครู
หลักพันราคาหลักพันแต่วิวหลักล้านนะทุกคน
ฝน ฝนจะมาครู
คนจะมาไปไปลูกลงไป
เอาหนูคลิปหนึ่ง
คลิปหนึ่ง
นี่
แล้ว
นะ นะคะจังหวะนี้ก็คือข่าวฝนฟ้าอากาศกำลังจะมานะคะพี่ทุกคนทุกคนก็ต้องรีบลงไปให้ไวที่สุดนะตรงนี้โอ้โห
ไปลงเร็ว คือแบบไม่ให้ลงยูทูบ
ไปฝนตกฝนตกเฮ้ย ฝนจะตก ไป พี่ทุกคนตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะลงไปแล้วนะคะก็ฝนกำลังจะมาแล้วน้องนุ่นกับครูออก็จะลงไปแล้วปะ ปะครูออพายุมาแรงมากเลยอ่ะ
Attention everyone นะคะ Rain is coming นะคะ
ปะ ครูออ
You come back to Sunny Post for first นะคะ When the rain pass, you can come back again.
เย่เย่เย่
Big storm is coming นะคะ You come back to Sunny Post for
โอ้ทุกคนหลั่งไหลกันลง ป้าครูไม่ไหวแล้ว
ไปไปไป
ไปไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฝนมาฝนมา ฝนมา พายุพายุ
เราต้อง
พี่ทุกคน ตอนนี้ก็ เกิดเรื่องไม่คาดคิดแต่มันก็ไม่ก็คิดไว้อยู่ เพราะว่ายังไงพายุก็ต้องมาอยู่แล้วเพราะว่า ทุกคนจะอยู่ถึงมืดถึงค่ำไม่ได้เด้อ
ไปลูกไป
ป้าครัว
ฝนมาแล้วพายุเข้าพายุเข้า
ฝ นมาแล้วพายุเข้าพายุเข้า พายุเข้า โอ้โห ทุกคนต้อง หลั่งไหลกันลงมาจากข้างบนนะคะจังหวะนี้ ป๊าดฝนมาไวค่ะ มาไวบักคักเลยดูสิ มาถึงนี่แล้วอะฝนนะมาถึงนี่แล้ว ไป พายุฝนมา ไปครูโอ โอ้ย ไป ไป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป คือกลัวมากตอนเนี้ย ไป ไป ลง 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 ป๊าด ยัง <laughs> นี
นี่ความรู้สึก
่
ความรู้สึก
ความรู้สึกก็คือย่านฝนตอนเนี้ย
สวยมาก นู่น ตึกใบหยก อยากไปบ่ตึกใบหยก
อยากไป
บ่มีผู้ใดอยากลงอ่ะนะ
แม่ไผก็บ่อยากลงเนาะ ป๊าด สุมเจ้า สุมเจ้าบ่ย้านฝนบ่
งามงาม
ขนาดพายุฝนมา เอ้า ทางนั้นคือแจ้ง
แม่น
เอ้า ทางนั้นคือแจ้ง
ตะเว็นยังบ่ลงเลยลูก
อ๋อ ตะเว็นยังบ่
แม่น ตะเว็นยัง
บ่ คือฝนสิมา
เอ้า เพียงแต่ฝนมา
ทางนี้สิแจ้ง ยังบ่ได้ลง ยังบ่ได้หยังอยู่เด้ คลิปนี้ยังบ่ได้จบอยู่เด้ อ๋อ นั่นน่ะ อ๋อ มา อุ้ย ฝนเป็นฝอยแบบนั้น ครูโอ ดูสิ ดูสิ มันเป็นฝอยแบบนั้นเหรอ ฝนน่ะ นี่เป็นฝอยมา มันโรยโรยมา ปะ เฮาสิลงบ่ทันเด้ แล้วเขาลงลิฟต์ ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ พี่ๆ ทุกคน น้องนุ่นจะลงลิฟต์ คือสถานการณ์ตอนนี้ก็ฝนตกเด้อ
ต้องต่อคิวอ่ะ
ต้องต่อคิว ป้าโคนเดินลง เดินลง ฝนตกแล้ว ตอนนี้น้องนุ่นกับครูออ ตอนนี้น้องนุ่นกับครูออก็จะมาเช็คเอาท์ เมื่อกี้นี้ไปพูดกับเขาว่าเช็คอิน พูด เช็คเอาท์ค่ะ
เช็ค
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ Information first นะคะ
ค่ะ Thank you ไป ต้องต่อขั้นไหนอีก เราก็เช็คเอาท์เช็คอะไรเสร็จแล้ว เราก็กลับสิ
ใช่ จะกลับแล้วใช่ไหม
เราจะรออะไรล่ะคะ
One and six, you have to be careful when you take a picture or video. Understand?
Yeah.
Because of the laser light, the laser. Will damage your lens นะ When you take a picture, normally fine, but avoid pointing the laser. อ๋อ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวจะต้องไปอธิบายให้พี่
ก็คือในนิทรรศการด้านในของเราจะมี 9 ห้อง ห้อง 1 กับห้อง
อ๋อ
6 จะเป็นห้องเกี่ยวกับแสงเลเซอร์ ให้ระวังเรื่องของเลนส์กล้องเวลาลูกค้าถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ ใช่ก็คือถ่ายปกติได้แต่ว่าไม่เอา กล้องหรือโทรศัพท์ไปพอยตรงที่แสงลำแสงโดนมันจะทำให้กล้องของลูกค้าเสีย
อ๋อ
ปกติอะได้ใช่ใช่ค่ะ1กับ 6แล้วก็ห้อง 9จะเป็นห้องสุดท้ายก็คือทางออก
อ๋อ
ใช่แค่นั้น
อ๋อขอบคุณค่ะ
ด้านนี้ได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
ไม่เป็นไร แหมครูออพูดอาจจะตัวเองไม่เป็น คนเดียวกัน ไทยกัน เอาเขาปิดเขาไม่เปิดให้เราอะ
โปรดระวัง
ทำไมเขาไม่เปิดให้เรา
ลูกค้าเข้าไปได้เลยกดเข้าไปได้เลย
อ๋อ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
กดอ๋อกดต้องกด
อ่า
นี่
อ่ะ ระวังกล้อง
วะ มันคืออะไรอ่ะ ครูอออยู่ตรงไหน เราเข้าผิดห้องหรือเปล่า
อย่านะ
ฮะ
อย่าถ่ายเดี๋ยวแสงมันจะนั่นเขาบอก
โดนกล้อง
ใช่
เขาบอกว่าระวังนิดนึง เราเข้าผิดห้องหรือเปล่า
อันนี้คือห้องนู่นออกทางนู้น
ออกทางนู้นเหรอ
ใช่ไปพี่นะก็แบบ
ไป แบบถ่ายข้างนอกก่อน เอาพี่ๆทุกคนมันคืออะไรอ่ะ
คืออะไร อ้าวเห็นตัวเองหมดเลยอ่ะ
เอ้า มันคืออะไรอ่ะ
ไปเข้าเหมือนเขา
เอางงมาก
เดี๋ยวพี่จับให้นะ
เอาเขาอยู่ในวง เข้าอะไรอ่ะเข้าไปทำไมอ่ะ
มานี่
เราจะเข้าไปทำไมอ่ะ
ไม่ใช่นี่ไปอยู่เหมือนเขานะ
อ๋ออยู่บนเขา
เนี่ยเห็นไหมสวย
อ๋อ
มันจะเปลี่ยนหลายสี
เปลี่ยนหลายสีงี้
ใช่ หนูอยากเข้าไหม
อยากเข้าอยากเข้า
ไป มาพี่จับให้
มาก่อนกัน ข้าคืออมตะ จะรู้สึกยังไง นี่ออกก็ได้ จับไม่ได้นะมันไม่ใช่เส้น มันเป็นเส้น มันบ่แม่นเส้นไหมมันเป็นเส้น ไล่ตาไหม ออกไป ไปเข้า
สวยมากดอกไม้เอาจับให้พี่หน่อย
โอ้ยดอกไม้สวยดอกไม้สวย
เป็นยังไงถ่ายรูปสองเลยได้นะ
สวยสวย ไปเราออก
เปลี่ยนตลอด
ใช่มันจะเปลี่ยนตลอด
ใช่
ไปเราออกไปเถอะ
ไปนู่นออกมาฝั่ง ระวัง
นี้
นี้
เราก็หาทางออกอ๋อ นี่คือกระจก
ใช่อันนี้
อันนี้คือกระจก อันนี้คือกระจกเด้อ เทพแต่มองไม่เห็น เราจะทะลุมิติไหมอ่ะ อุ๊ยมันเป็นกระจกจริงเลย
จริง
เราทะลุมิติ
ปลาโลมาออกมาแล้ว
ฮะไหนไหนปลาโลมา ปลาโลมาพี่ๆทุกคน ปลาโลมา
โอ้หมดแล้ว
อ๋อปลาโลมา กล้องหน้า
อ้าว อ้าวยังไง
แบบไหนก็มีหมด
นี่คืออะไรรู้ไหมนี่คืออะไรก้อนเมฆ
ไม่ใช่
เบื่อ เอาเบื่อออกมาแล้ว
ไป เข้าไปนี้เราจะเข้าไปไหนไปไหนเนี่ย
นี่คือรูมสอง
นี่ทางออกอ๋อทางออกไง
ใช่เราจะออกไปนี่ ระวังนะเราออก มันเป็นกระจก
เป็นกระจก มีนกมีอะไรด้วยพี่ทุกคนในระหว่างทาง อันนี้คือในระหว่างทางออกเนาะ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ป๊อดมีนกมีอย่างด้วยตื่นเต้นบักคักเลย ขนาดจะออกนะยังตื่นเต้นขนาดนี้
คนหนาวลุกเลย
คนต่างลุก
พยายามเบิ่งเขา
ปะ เขาเฮ็ดแนวใดเขาก็เฮ็ดแนวนั้นแหละเอ้า กระจกข้ามมิติ กระจกข้ามมิติ
เขาจะจับแบบนี้
กระจกข้ามมิติ โอ้ คุณอะ
เหมือนเข้าไป
ป๊อดเหมือนเข้าไปในกุหลาบเลยอะ เขาต่อคิวถ่ายรูปกันครูออ
จะรอถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่ถ่ายนะ
ไม่ถ่ายเนาะ
ไม่ต้องถ่ายก็ได้มั้ง ถ่ายเหรอ
ถ่ายได้มาแล้วถ่าย
โอ้โห ตอนนี้ภารกิจตามหาทางออกนะคะพี่ทุกคน จะถามใครก็ไม่รู้เรื่องเพราะมีแต่ต่างชาติ พูดภาษาอังกฤษก็ไม่เป็น ตอนนี้ภารกิจตามหาทางออกไม่รู้จะออกทางไหนพอ สงสัย
ออกตรงนั้น
เราต้องหลงวีนี้แหละ
เราหลง
หลง นู่นนู่นออกทางนู้นนู่นนู่น ใช่ไหม แล้วเราจะออกทางไหนอะ ล่าสุดหาทางออกไม่เจอใครจะออกหาทางออกเจอแบบเนี้ย <laughs> โบยเม
บอยแมวช่วยลูกด้วย
นอนเนี่ย มีคนไทยไหมคะแถวนี้ ฮะ กลับปะน่าจะกลับ ปะกลับไปถามเขาต่อ <laughs> ไม่มีคนไทยเลยแถวเนี้ยจะถามใครก็ถามไม่เป็นอ่ะ เนอะแล้วต้องกดเหรอ กดเลยหรือเปล่า
อ๋อใช่กดตรงนี้ คือเรากดหรือว่าเขากด
ไม่รู้ใครกดไม่รู้
หนู
พี่คะทางออกทางไหนคะ
ทางออกจะเป็นทางห้องเก้าค่ะลูกค้าก็คือถึงลูกค้าถึงห้องที่เป็นเรือแล้วใช่ไหมคะ
ห้องเก้า
อะยัง
ยัง
ยังเหรอ ลูกค้าลง คือลูกค้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไล่ไปตรงที่เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมก็คือทางทะลุสามเหลี่ยมไปใช่ใช่ใช่
อ๋อ ทะลุเลย อ๋อ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะเขาถ่ายรูปอยู่เนาะคิดว่าอะไรเนาะ
โอ้
ไปเข้าใหม่เข้าใหม่รีบออกเถอะ รีบออก ทะลุได้เหรอ มันทะลุได้เหรอ อันนี้เหรอห้อง อันนี้เหรอห้องที่เป็นเรือ
ไปเลย
ทะลุได้เหรอ ไว้ เอ้าทะลุได้เหรอ อ๋อนี่ไงลูกศรเขาชี้อยู่ อ๋อ หาทางออกไม่เจอเอ้าด่านนี้มันมีด่านอีกครูโอ เอานี่ไงห้องที่เป็นเรือนี่ ห้องที่เป็นเรือ โอเคไหม
เด้งเด้ง
ไป
นู่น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 
ไปนู่น
นี่
ไปเบิ่งช้าง
ไป
อันนี้คือช้าง นี่คืออะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ
ตื่นเต้นอ่ะ น่ากลัว
ฮะ พี่ๆทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ห้อง เพิ่งถึงห้องที่4เองทางออกเป็นห้อง9ทางออกเป็นห้องที่9กด โอ้เหมือนเราได้มาอยู่บนน้ำในน้ำ
เหมือนเราไปอยู่ใต้ทะเลอ่ะ
ใช่
มาให้พี่ไป แต่จะไม่มีตัวเองในนั้น
เหมือนเราได้มาอยู่ในน้ำอ่ะ ถ่ายกันเนาะ
ใช่
ใช่พี่ทุกคนเหมือนเราได้มาอยู่ในน้ำจริงๆนะ
มานี่มานี่
เห็นไหม ขนาดทางออกยังอลังการเนาะขนาดจะออกแล้วเนี่ย มีอะไรให้เล่นตั้งเยอะตั้งแยะ อุ้ยเราทำอย่างนี้ได้นะโฟเนี่ย
เมียน
ตีมัน
ปลาหมึก น้องนุ่นตีปลาหมึกน้องนุ่นไทย
อุ้ยปลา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 
ไทย ข้างหลังน้องนุ่นก็มีปลา
ปะ ทางออกนี่ทางออก
มันยังหลายห้อง
ยังไหลห้องอุ๊ยอะไรอะโคนคืออะไรอะ จระเข้เหรอเดี๋ยวหนูขอเอานะแป๊บ ภารกิจตามหาทางออก
นี่ ภารกิจเราต้องสังเกตตรงนี้
ไว้
นี่
เอาคนหนูว่าจะไปหนูว่าจะทะลุมิติไปความจริงมันเป็นกระจกเว้ย
แปด เป็นกระจก
มันเป็นกระจกนี่ไงมันเป็นกระจกนะเนี่ยหนูเอ้าหนูว่าจะทะลุมิติไปเอ้าความจริงมันเป็นกระจก
คนว้า
ก็เลยไม่รู้
ว เป็นกระจกหมดเลยครับ
ไม่กล้าออกเลย <laughs> ไปออกไปเถอะกวอง ห้อง9ว้าว น้ำระวังพองระวัง น้ำ โอ๊ยวินหัวเว้ย เราอยู่ในน้ำใช่
น้ำเหรอ
เราจะเจออะไรต่อไปจากนี้ ต่อจากนี้
ห้องอะไรอ่ะที่เขาบอกว่าให้เราระวัง
ห้องนั่นแหละห้องนั่นแหละ
ห้องที่
ห้องที่มีตัวที่เราเข้ามาทำอีทแล้วก็ห้องนั้นที่มีหมาป่านะ
อ๋อ
อุ้ยน้ำเราอยู่ในน้ำตอนนี้เรากำลังอยู่ในน้ำ ปลาโคอ๋อพวกมานี่ ป๊าดคืออะไรอ่ะ อันนี้ห้องที่9เหรอ โอ้ my god พอจับกล้องให้ดิจับกล้องให้ดิ
เดี๋ยว
ป๊าด เห็นหนูไหมครูเห็นหนูไหม อึ้งอึ้ง หนูอึ้ง เหมือนแบบเราอยู่ในโลกนิยายอ่ะ เหมือนแบบอยู่ในโลกนิยาย ตอนนี้แบบ เหมือนออกจากโลกมนุษย์ไปแล้ว
เมียน
มาเราจับให้กันละกัน จับให้กันละกันโคเข้ามาตรงนี้ ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในโลกนิยาย
น้ำตก
โคหันกล้องมาให้หนูหน่อย เราจับให้กันแล้วกันตอนนี้เหมือนอยู่ในโลกนิยายจริงๆ
น้องนุ่นรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบ มหัศจรรย์น่ะ
เนาะ
คือแบบความมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นนะ เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว
ว้าว
อยู่กับธรรมชาติอะเหมือนเราอยู่ในธรรมชาติ
มันอยู่โลกที่
เหมือนเราเป็นเจ้าหญิง
แมน
เหมือนดูหนังซีรีส์เยอะเกินไปหรือเปล่าเหมือนอยู่ในซีรีส์เลยอะ
เหมือนไปอยู่โลก
โลกอีกโลกหนึ่ง
มนุษย์ต่างดาว
จนไม่อยากออกไปจากที่นี่เลย
ไม่อยากบอก
ไม่อยากออกไปจริงๆคือแบบ ครูออหันกล้องมาให้หนูหน่อย เห็นหนูไหม โอเค
สวยสวย
คือแบบ ไปเราออกเถอะ
ไม่กล้องพี่อะทำไมมันเอียงอย่างเงี้ย
ได้ หมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้ง ไป ป๊อดไม่คิดว่ามันจะมหัศจรรย์ขนาดนี้เนาะ
แม่น
ก็แบบ ว้าวพี่ๆทุกคนเบิ่งเอาเด้อ ความมหัศจรรย์เกิดขึ้น โดยแบบไม่ทันตั้งตัว อึ้งมากตอนเนี้ย อึ้งจนแบบจนขนลุกแบบความมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว จุดปลายทางละก็คือได้เจอทางออกสักทีพี่ๆทุกคน ได้เจอแล้วทางออกพวก
ฟ้าเวียนหัวเนาะ
หามาตั้งนานหามาตั้งนานว้าย ยีราฟคืออะไรอ่ะนี่คืออะไร ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ อ๋อการ์ตูนเหรอ
อันนี้เหรอยีราฟ
อันนี้ม้า มายีราฟยีราฟ
น่ารักอ่ะถ้าดิ้งดิ้งเห็นนี่อยากได้หมด้
โอ ย พี่ๆทุกคนยีราฟกระต่ายเหมือนจริงมากแมวก็เหมือนเนาะแต่เขาไม่ให้จับนะ
นี่ ใช่
เหมือนจริงมากเลยอะ เออสวยสวย สวย
งาม
งามงามว้าวสวยว้าว โอ้
สวยอ่ะ
ไป สวยมาก
คือของแท้เลยเนาะ
ใช่ปะเราไปตรงนู้นกัน ขอบคุณค่ะ เช็คอินเช็คเอาท์เสร็จแล้ว ก็จะพาครูออไปเอาของเนาะสแกน นี่ไงครูออสแกนสิ
สแกนยังไง
<laughs> นี่ไงกล้องเขาก็มี
อ๋อเอา
เอานั่นออกมาแล้วก็สแกนแล้วก็ไขเอา เฮ็ดบางโน่
ตัวนี้แม่น
นี่ลองสแกนดูว่าจะได้ไหม
นี่ ลองสแกนดู
มันคือบูเขียวให้เฮาไหม มันคืองัดบ่ได้
สิ
มันคือบ่ได้ อ๋อ ซ้อนเข้าไปเนาะ
สอดเข้าไปบ่ พอสอดเข้าไปหรือว่าสแกน เมื่อกี้เราว่าสแกนได้ว่าซั่น
เมื่อกี้เราสแกน
นี่ก็สแกน
นี่ไง พี่คะ สแกน
ไม่ได้กลับบ้าน
อ๋อ ต้องใช้งาน นี่ต้องกดใช้งาน
พุทโธ ธัมโม สังโฆ
นี่ต้องกดใช้งาน
งานพิธี
นี่เราก็ นี่ว่าอย่างนู้น
โอ้โห อัจฉริยะ
ขอบคุณค่ะ
นี่กระเป๋าครูออยยังอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย วันนี้มีความสุขมากๆ เลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่หลงแล้วมั้ง
ไป ไป กลับ กลับ ไม่หลง ไม่หลง กลับ ตอนนี้ออกมาอยู่โลกมนุษย์แล้ว
เช็คเอาท์
เช็คอิน เช็คอิน ตอนนี้น้องนุ่นมาอยู่โลกมนุษย์แล้วนะคะ ไป ฝนตก พี่ๆ ทุกคน ฝนตก ก่อนจะกลับ มาพี่ๆ ทุกคน คลิปนี้น้องนุ่นกับครูอ๋อกับซิโจ้ไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเราสองคนโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ คลิปนี้ก็สิไปแล้วเด้อ สำบายดี
ฝากกดติดตามช่องของครูอรดาเด้อทุกคน
<laughs> ย่านบ่ทัน ย่านปิดคลิปก่อน
โอ้ นี่สองเอื้อยน้องนี่มาพบกันนี่ความฮาก็มาเลย
เพิ่นย่านบ่ทันเด้อจ้ะ เพิ่นย่านบ่ได้ฝากช่องนะ <laughs> รีบไวบักคัก
บ่มีผู้ใดมากดติดตามให้ครูออ แล้วก็บ่มีผู้ใดเบิ่ง ฝากเลย
โอ้ย ฝากนี่เด้อจ้ะ พี่ๆ ทุกคน ฝากไปเอ็นดูครูอ๋อแหน่เด้อ แล้วก็อย่าลืมเอ็นดูน้องนุ่นนำแหน่เด้อจ้า ไปคลิปนี้ก็สิไปเด้อ สบายดี
บาย อันนี้บายของคลิปของ